เหยียดแหม่มบาไก่หมดเลยเปียก รู้อยู่แล้วว่ามันนี่ขาดหุ้นเหยียดแหม่มบารับไก่เม็ดเลยเปียก กูยอมรับไปมานี่นี่ขาดหุ้นจริงอะ ขาดหุ้น นี่วันก้อนมึงกินแล้วบุญแก้วใช่ ที่ลาดนัดหน้าพดกูไปกับมานี่ไอ้คนเกือบตาย ใช่ที่ได้ไอ้คนไม่ไอ้ปลื้มมึงกินแล้ว ไอ้มานี่ได้รถเก้นปักขันหนึ่งแล้วก็เก้งด้วย มันรุนเล่นในลาดว่าคนโอ้ตั้งนัดหน้าพด กูไอ้มึงกินแล้วบุญแก้วไม่เตียวหน้าไหวไหน แต่ใจมึงไม่ห้ามและตีห้ามปลื้อกูหนังอยู่ในเก้งงั้นนะ แหม่มกล้าวกันหรอกแล้ว บายตาย ตีเท่าไรแล้วบุญแก้วตี12แล้ว ตี12แล้ว ดึกเอ้ยดึกดื่นพอเที่ยงคืนคนลับแล้วกันหมดแล้ว โลโก้ลับหมดแล้วเม็ดแล้วไม่เรือเลยแล้วตุ้ง พอว่าดึกเอ้ยดึกดื่นพอเที่ยงคืนคนลับแล้วกันหมดแล้ว ยังเหลือแต่ลูกยานั่งคาดราดนาอยู่เจ้าเจ้า พอว่ายามดึกนั่งตุง วิน คนลบหมดแล้วลูกแก้วจะรำให้ใครดูแล้วนี่ ยกขึ้นตะนองนั่งโพ ยกขึ้นตะนองแต่ไงเลือกแลกลำใจกามาใจกาพลู งอแล้วว่าโอ้ เหยียดแม่ เลิกแล้วกูเหยียดแม่กับคนตดใช่แล้ว โอ้พอดีพอได้ละพอได้หรือเหี้ยได้มัน ดูได้ขึ้นหมดนี่ก็เลิกเลย ไอ้มานี่วันนี้เอาแต่ไหนๆก็มาโยกันแล้วกูตามมึงสักคำเฮ้ยตามไร กูติดตามว่ามึงนี่เป็นใครมาจากไหนบอกมาตรงๆนี่ในบ้านตอนปลงนี้ในหน้าโยกนี่ไม่เคยคบแล้วเพราะก็ว่ามึงเป็นคนขาดหุ้นเป็นคนเตะบ้าคนเสียสติคนเบลอ ฮันมึงนี่จัดไม่ใช่เบลอธรรมดาเบลอไม่ทำไรเบลอขี้ครัน ฮัน พี่น้องเจ้าดังนี่นะ ฮันเลยบอกกันที่มึงเป็นใคร ใจพวกสู้อยากอีโรกูก็บอกไอ้โรว่ากูเป็นใครกูไม่ใช่คนธรรมดากูบอกไปเนี่ย มึงนี่ กูนี่บอกโบจูตรงๆว่าประวัติของกูไม่ใช่ธรรมดากูนี่มาแต่บนวันว้า มึงมาแต่บนวันฮะ กูเล่าให้ฟัง ว่ากูนี่มาบนวันมาจุติในครรภ์พระมารดาก็คือนางยักษ์อโนชา แม่กูเจอนางยักษ์อโนชา ท้องกู 20 ปี แกไม่เกิด ฮะ โอ้ ท้องมึง 20 ปีไม่เกิด เออ ทีนี้ ก็ทีนี้แม่แกนี่นิมิตฝันว่าถ้าแกจะเกิด แกต้องกินเลือดของพระนางเจ้าราชมณี มเหสีแห่งนครเวียงสการ อ่านเรื่องมัน ทีนี้แกเล่าให้พ่อนันทจักรพ่อกวน ว่าแกเป็นใครมาจาก ว่าแกต้องกินเลือดพระนางเจ้าราชมณีถึงจะคลอดกู ทีนี้พ่อก็รับอาสาเดินทางไปจับตัวพระนางเจ้าราชมณีมาให้แม่กินเลือด พอแม่กินเลือดแล้วกูมีกำลังขึ้นเลย อ่านเรื่องมันนึก พอกูมีกำลังขึ้นแล้วทีนี้กูวากท้องแหวกท้องแม่ แม่ท้องแตกตาย โอ้ แม่มึงท้องแตกตาย เออ ทีนี้พอแม่ตายแล้วเละที่ก็เบลอตายเปรต ไอ้เปรตน้อย ไอ้เปรตพ่อ ก็ทนไม่ได้ เห็นแม่ตายแล้วก็บีบมูกตัวเองตายตามแม่ไป โดยอานุภาพแห่งความรักจากพ่อกับแม่จึงกลับกลายมาเป็นต้นรักกับต้นโศก อ่านเรื่องมันคุยหลายกว้าง ตึงทีนี้ กาทีนี้พอพ่อกับแม่ตายหมดแล้ว ดวงแก้วดวงนั้นก็คือกูเนี่ยลอยมาติดๆ ในยอดปราสาท โอ้ นั่นเอง ทีนี้พอมาอยู่ปราสาทแล้ว กูก็ทำให้บ้านเมืองแห่งนี้เจริญรุ่งเรือง แต่นานกูหนุกกูเลย ซอยกูนิมิตรู้ว่าพระธิดาแห่งนครนี้แกอยู่สวย กูย่องเข้าหาแกทุกคืนนี่ โอ้ อันเอ ตึงทีนี้กูจะละเมากับองค์หญิง จนองค์หญิงท้อง 3 เดือน ไอ้ไรจะละเมา ปิ ไอ้ไรปิ แป้ง พอองค์หญิงท้อง 3 เดือน แกกำตกกำม่อมพ่อไม่ได้ ว่าใครทำให้ท้อง เพราะกูเดาเสร็จกับกูโหลดโดดตั้งหน้าต่างเลย โอ้นี่ ทีนี้กูบอกตรงๆ ว่ากูไม่ใช่ธรรมดา กูนี่เป็นคนระลึกชาติได้ โอ้ มึงระลึกชาติได้ เออ กูรู้อดีต กูรู้ปัจจุบัน กูรู้อนาคต รู้หมด โอ้ นี่มึงเป็นคนระลึกชาติได้เหรอ เออ อดีตรู้ ปัจจุบันรู้ อนาคตรู้ ถ้ามึงรู้อนาคตจริง กูถามไรจริง มึงถามไร ต่อเดี๋ยวหนังเลิกหนังตรง เลี้ยงข้าวต้มหรือข้าวผัด เปลือเปียก เหนื่อยขึ้นแล้วเด้ บากกลั่นบายมานี่ มึงระลึกชาติได้ เออ แล้วนี่กูเป็นลูกเขยเจ้าเมืองเมืองนี้ อ่าน กูบอกไว้เถอะ และโบสูไม่ต้องตกใจ สูจำไว้ ถ้ากูได้เป็นลูกเขยเจ้าเมืองเมืองนี้วันไหน ได้แม่หนังลุงโนรากูรับไปเต็มเพรีย โอ้นี่ เล่นเต็มที่กันไปเลย หนังลุงโนรารับไกลหมด อันนี้ และโบสูเล่นหยวกก็ไม่ต้องตัดมาเองจากเรือน กูให้เด็กตัดไว้ให้เลย โอ้ นั่นเอง ทีนี้วันนี้กูระลึกชาติรู้นะ ว่ามียักษ์ตนหนึ่งเดินทางมาต้องการจะมาเอาดวงแก้วดวงนี้กลับนคร ทีนี้วันนี้กูจะจงชวนโบสูทั้งสองคนไปรบยักษ์ มึงชวนพวกเราไปไหนก็ไปรบยักษ์ กูไม่รู้ว่างมาด้วยมาเนี่ยวันนี้ ใช่พอดีด้วยคือตัวมันมาจากพัทลุงนู้น มันมาเลยนกเขาไปเลี้ยงสักตัว ไอ้เนี่ยคือมาน้ำไม่ว่างไงมันนี่กูวันนี้ดิ แต่ตั้งแต่นี้กูน้ำไม่ได้ไปนะไอ้เปียกมึงไปปวนมานี่ตีนะวันนี้กูไม่ได้ไปดิเข้าใจไหมพอดีคือมันนี่มานะไม่ได้ไป มึงอย่าโกรธกูแล้ววันมาเนี่ยกูไม่ได้ไปวันนี้ ไอ้เปียกมึงไปกับกูไหมกูไปกับมึงเนี่ยกูรักมึงไงมานี่ดีไอ้เนี่ย ไอ้เปียกไอ้ปุ่นแก้วแสดงว่าคือมามึงไม่ได้ไปกับกูไม่ได้ไปไหมเปียกไปนะไปไอ้คนจะไปกับกูปลอดภัยแต่คนไหนไม่ไปกับกูเหยียบแม่กูเจี้ยงเลยแต่เดียว ไอ้คือก็รู้มาเตะเหล่าไม่นี่กูกัน เห็นไหมวันก่อนว่าอีมาหกกูตั้งไว้ไอ้คือเปรตนั่น ไอ้มามิกเสียงให้กูแต่แรกเห็นไหมได้5,000จากกูจูนกรุงเทพไปบ้านหลวก นั่นไม่ใช่คือโปดเดี๋ยวแม่กูเขียนก่อน เอาไปแต่กูไปกับมึงวันนี้ ทีนี้โบจูไม่ต้องเดินแต่เดี๋ยวเหาะไปกับกู ให้กูเหาะไปกับมึงขึ้นมาซ้อนใต้ได้ไหม ไปเปียกไปกับมานี่ว่าดีว่าเดินอึ๊บ นี่เดี๋ยวนั่งลึกแล้วลุงนั่งก้องแม่ห้องไอ้มานี่มึงจะ ยกไปให้แกตีหนูตีนะเดี๋ยวนะ ใช่ไม่ต้องจะให้กลวยไล่ปลีอยู่แล้ว ใช่ให้นั่งกลวยมาตำลุงนั่งยืนตาเววอยู่งั้นแหละ ปลานูก็ยุ่งกันหลังคามันโยแหละกลวยยืน โป้ก็ไม่ต้องยิ้ม ใจแกแป้งแกเอวขึ้นมั่งแกหัวเข้าขึ้นมั่ง ปรำแต่ตังกลองเลยรถไม่หยุด มาเปียกมา แล้วมันตุกโหลดไม่หรอกมาตะ หนังก็จะพ้นไปบ้านนั่งเอกสักเดียว นั่งเอก ไม่รู้ต่อได้ใจควันเสนานสักทีนี่นั่งเอกกัน นั่งเอกตำพุตเตอร์นั่งกาวขนาไม่ได้เล่นรวมเหมือนรู้ได้เล่นจัดน้อย ก้องตานตานเล่กเวทนี่ก็รับได้สักวัดเลยดิ รูปใต้นั่งเอกอยู่โลว่าพวนยุ่มนี่ครู ซี่ตันเหลาใส่เสื้อชมพู <laughs> เหลี่ยม ใครทำพวกเตอร์นั่งเปียกของมันอยู่ดีว่าผวนทำให้ผวนรูปเปลี่ยนได้ ทำให้นั่งคุกมันว่าตายแล้วขาดคุณจากลุงแล้วมันในหน้าอยู่ ไปได้มานี่เจ้าเวลาไป นั่งจับแล้วนะ แล้วก็ขึ้นบ้อง สั่งได้วะ ไม่ว่าอยากจะมาถึงปราสาทเสียงเปรตเนี่ยแต่ผู้ตาย ระลึกชาติรู้แท้ ว่าจะแก้ที่ปัญหา รัวยักษ์เยี่ยมเท้าก้าวป่าได้แล้วนำโยธาเอิงเอยไปขวางมัน ไปแล้วท่านเจ้า ไปขวางมัน เอานั่งให้จับ เอาจับแล้ว จับแล้ว นะโม โบลอยลม เอา เรียกไม่ละไปแต่มัน ไอ้เปียกเก็บแม่เรา ไอ้มานี่ไปได้แล้ว ตำปลื้อวิ่งแล้ว ไป ไป